สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่วงอยากพูดอยากเพ้อครับ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวในวันที่ออดิชั่นลงมาแล้วนะครับ เฮ็ดให้ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่โลกโซเชียลและยูทูบแตกตื่นกัน คลิปเด้ง คลิปบ่เคยเด้งกะเด้ง คนบ่เคยเบิ่งกะเบิ่ง หลังจากค่ำคืนนั้นครับพี่น้อง กะบ่าวโทน ผู้ที่อยู่หน้าเวทีจนซอดแจ้งนะครับ จนเต้ยลาแล้วก็กลับมานอนเนาะครับเนาะ กลับมานอนแล้วนอนตื่นขึ้นมาก็เห็นข้อความเด้งเข้ามาหาบ่าวโทน เป็นข้อความจากหมู่ที่อยู่ทางกรุงเทพฯนะครับ หมู่ที่อยู่ทางกรุงเทพฯเพิ่นส่งคลิปออดิชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งมาให้บ่าวโทนเบิ่ง พ่อเอกก็ส่งคลิปออดิชั่นมาให้บ่าวโทนเบิ่ง พอเปิดเบิ่งแล้ว ป๊าด เสียงคลิปออดิชั่นคือสิม่วนคักแท้ แล้วหมู่ก็ทิ้งท้ายกลับมาว่า คนบ้านหนองคู คนบ้านหนองคู เพิ่นว่า คนบ้านมึงบ่ คนบ้านมึงบ่ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นหมู่ที่สนิทกันนะครับ ก็เลยว่า แม่น ลูกไอ้พ่อเอกเด้ ที่ขายเนื้อลวกบุญบั้งไฟน่ะ ก็เลยว่า ก็อยู่นี่ล่ะ เฮือนติดกันนี่ ก็เลยว่านะครับ ก็น้องนี่ล่ะ น้องนี่ล่ะ เพิ่นว่า บัดนี้ก็เว้าไปนะครับ เพิ่นก็บรรยายไป โอ้ย เสียงสุดยอดแฮง เสียงน้อง น้องคนนี้ล่ะสิดัง เพิ่นว่า ไปเว้าบรรยายไปในข้อความนะครับพี่น้อง พ่อเอกก็ว่า คลิปนี้คนเบิ่ง 800,000 แล้วว่าซั่น คลิปไปร้องเพลงออดิชั่นเมื่อคืนอยู่บ้านป่านาโนนนะครับ ซึ่งบ้านที่ไปทำการแสดงนั้นเป็นบ้านหนองคูหมู่ 5 ครับ แต่ว่ามันสิเป็นสาขาย่อยของบ้านหนองคูหมู่ 5 ก็คือบ้านป่านาโนนนะครับ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดหลังนะครับ อยู่หั่นนะ ก็หลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปนะครับ ภายในระยะเวลา 1 วันนะครับ ทางพ่อโจก็ได้ไลฟ์สดวิดีโอคอลหาครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งทันทีนะครับ ในช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ ไอ้กะบ่าวโทนก็ได้สอบถาม เพราะว่าเพิ่นอยู่นาเนาะครับ บ่าวโทนอยู่ในบ้าน แม่น้อยว่ากำลังไลฟ์สดอยู่กับบอสว่าซั่น กำลังไลฟ์สดอยู่กับไอ้พ่อโจกับบอสโจนะ คุยกัน ผมก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งดอกพี่น้อง บัดนี้พอแต่คุยกันตกลงกันแล้ว ในระยะเวลา 2 วันนะครับ มื้อใหม่มากะได้เดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านแพงนะครับ เพื่อที่จะไปทำการเซ็นสัญญานะครับ แล้วก็หลายๆ ท่านหลายๆ คนสนใจว่าบอสโจคิดจริงทำจริง พูดเร็วทำเร็ว แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเซ็นสัญญากับน้องอุ๋งอิ๋งกี่ปีนะครับ จักปี และคลิปบอสโจก็ออกมาแบบรัวๆ เลยครับ แฟนคลับ FC ที่ได้ติดตามคลิปออดิชั่น ก็ได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ ทุกคลิปที่เกี่ยวกับน้องและมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆ นะครับ ทั้งการเซ็นสัญญา ทั้งการออกเพลงครั้งแรก ร้องเพลงเพลงแรก โดยการเป็นเพลง cover นะครับ ของพี่สุสายใยนะครับ กอดเขาอุ่นบ่นะครับ หลายๆ คนก็รอติดตามว่าน้องสิร้องออกมาเป็นลักษณะใด บางคนตั้งความหวังนะครับ บางคนบ่ได้ตั้งความหวัง เพราะเป็นการบันทึกเพลง บันทึกเสียงแบบเป็นทางการครั้งแรกของน้องนะครับ แต่ผลงานที่น้องร้องออกมาแล้ว มันขนคิงลุกอะครับ เมื่อเราได้ฟังเรารู้สึกว่าขนคิงลุกนะครับ กับผลงานเพลง กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่อ้าย นี่แหละครับพี่น้อง และหลังจากที่บันทึกเสียงเพลงแล้วนะครับ กับการที่น้องได้ร้องเพลง cover เพลงแรกของพี่สุสายใยเนาะครับเนาะ กับผลงานออกมาแล้ว และครั้งแรกที่น้องเดินทางไปกับวงใหญ่นะครับพี่น้อง กับผลงานด้านหน้าเวทีนะครับ วันแรกที่น้องขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการ มื้อนั้นเป็นวันที่ 20 ครับพี่น้อง วันที่ 20 มกราคม 2566 นะครับ เป็นงานอยู่ที่ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ไอ้สำโรงใต้หรือสำโรงเหนือนี่ล่ะ สำโรงเหนือหรือสำโรงใต้นี่ล่ะพี่น้อง สมุทรปราการเนาะครับเนาะ กะวันนั้นน้องได้ออกมาด้านหน้าเวทีพร้อมกับน้องแนนนี่นะครับ พร้อมกับไอ้พี่เอกอภิวัฒน์ แล้วกะพี่ไดมอนด์ ฤทธิไกรนะครับ น้องออกมามื้อนั้นกับผลงานเพลง แสงตะเว็นจ้าครับ แล้วมื้อนั้นก็เป็นปรากฏการณ์คือน้องร้องคลิปวิดีโอที่น้องเปิดตัวติด 1 มาแรง YouTube Thailand เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของคลิปวิดีโอสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ติด 1 มาแรง YouTube Thailand ครับ คือเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และหลังจากนั้นมาคือเพลงหรือว่าคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ติด 1 มาแรง ติด 1 มาแรง ติด 1 มาแรง เหมือนเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่สุดยอดครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งถ้าสิเว้าอีหลีเปรียบเสมือนกับธิดาลำเพลินดาวรุ่งนะครับเนาะ ที่พ่อๆ แม่ๆ FC รักตั้งแต่วันแรกที่ได้ชมคลิป รักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเสียง แล้วกะฮู้สึกเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา ฮู้สึกคิดฮอด อยากฟังเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับ มื้อใดบ่ได้ยินเสียง มื้อใดบ่ได้ฟังเพลง นอนบ่ได้ กินข้าวบ่หลับ ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง นี่คือความอัศจรรย์นะครับ ของเสียงร้องน้องอุ๋งอิ๋ง เพลงแรกครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติด 1 มาแรง YouTube Thailand ครับ และวันแรกที่น้องขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องได้กำลังใจจากพ่อๆ แม่ FC ด้านหน้าเวที ได้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที วันนั้นวันเดียว วันแรกวันเดียว ส่ำกันกับน้องได้เงินรางวัลจากการร้องเพลงตลาดนัด หรือได้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากการร้องลำซิ่ง ประมาณ 2 เดือนครับ ถ้าน้องไปร้องแบบตามตลาดนัดหรือตามลำซิ่งอาจจะได้มื้อละ 100 มื้อละ 200 เนาะครับเนาะ แต่มื้อนั้นน้องขึ้นเวทีครั้งแรกวันแรก น้องได้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ส่ำกันกับร้องลำซิ่งอยู่ 2 เดือนครับพี่น้อง และเป็นกำลังใจที่ทำให้ครอบครัวของน้อง และตัวของน้องมีพลังในการสู้ บ่ว่าสิเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอิหยังต่างๆ ก็ซ่าง น้องก็สิสู้เคียงข้างไปกับพ่อๆ แม่ FC ทุกท่าน จนถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ